เกาะหนู
เกาะแมว
เกาะยอ
และที่นี่คือจังหวัดสงขลา พิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา สถาบันทักษิณคดีศึกษา เป็นพิพิธภัณฑ์ที่จัดแสดงเกี่ยวกับวิถีชีวิต ขนบธรรมเนียมท้องถิ่น เรือกอและค่ะหม้อ หม้อดินเผา
คนสมัยก่อนนะคะก็จะเอามามุงหลังคาด้านบนใช่มีวิธีคล้ายๆการทำหม้อดินเผาเลยค่ะ แค่อันนี้จะเป็นการใช้แม่พิมพ์ในการทำ
ศิลปะหัตถกรรม ตลอดจนประวัติศาสตร์ โบราณคดีอันเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ที่แสดงให้เห็นถึงภูมิปัญญาของกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ทางภาคใต้ สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นอยู่ของสังคมพหุวัฒนธรรม และวันนี้พี่หมูแพรและครูหมวกแดงปันยิ้มพาน้องๆในโครงการคลื่นลูกใหม่ชายแดนใต้ มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์คติชนวิทยา ไปต่อเลย
ที่นี่นะคะเป็นมีประวัติศาสตร์เรื่องราวมากมายไปหมดเลยค่ะ ที่คู่ควรแก่การอนุรักษ์ต่อไปค่ะ
ซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญในจังหวัดสงขลา เด็กๆ จะได้รับรู้เรื่องราวในประวัติศาสตร์ และความเป็นไทยในท้องถิ่น เพราะที่นี่คือบ้านของเรา We are Thai ทุกคนคือคนไทย